มาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มาซ่อมหม้อนะครับเพื่อนๆนะ เป็นหม้อ ของ รุ่นไหนเอ่ยนะครับ นี่ครับ โต้นะครับ เป็นหม้อต้มผัดแกงทอดนะครับ อาการของเขาคือ ไฟเข้าแต่ไม่ร้อนนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมลองเสียบไฟก่อนนะ เสียบไฟก่อน ปั๊บ สวิตช์ติดแดงแจ๋เลยนะเพื่อนนะ นี่ครับเพื่อนครับ สวิตช์ติดแดงแจ๋เลยแต่ไม่ร้อนนะเพื่อนนะนี่ครับ เอามือสัมผัส แบบสวิตช์ไฟมาแล้วนะนี่ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เงียบกริบ ใครที่มี หม้อต้มผัดแกงทอดนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับมาซ่อมไปพร้อมกันครับ ตัวนี้ เป็นน็อตเล็กๆเบอร์หนึ่งนะครับก็ใช้ไขควงครับ หนีบนะครับคีมหนีบออกมาเลยครับ เป็นลักษณะนี้ครับไปดูข้างในเขาครับว่าการซ่อมหม้อ อาการไม่ร้อนแบบนี้ฮะมันเกิดจากอะไรบ้างฮะมีสาเหตุอะไรที่ทำให้มันไม่ร้อนนะครับ ที่แน่ๆสวิตช์ไม่ได้เสียแน่นอนนะครับทำไมถึงไม่เสียเพราะว่าสวิตช์มีไฟออกมาไงเพื่อนๆครับ เอาละครับ ผมดูตรงจุดนี้ที่ว่ามัน มีน็อตอะไรโอเคไม่มีนะครับน่าจะใช้น็อตตัวเดียวนะเพื่อนๆนะ ผมก็จะ นะครับก็ ไข ตรงจุดนี้เสร็จนะเดี๋ยวผมจะเอาตรง ขั้วสายออกไปด้วยนะเพื่อนครับเดี๋ยวเพื่อจะได้ดูข้างในกันครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ นี่ครับ หัวสายนะครับ สายไฟก็คงจะไม่ขาดแน่นอนนะครับเพราะว่าไฟเข้า วิ่งเข้าระบบนะครับ เนี่ยผมก็เจอ เดี๋ยวนะ ดูข้างในเขาครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับโอ้โหครับ สภาพไม่อยากจะพูดถึงเลยนะครับเพื่อนนะ นี่ครับ เอาละครับ อาการแบบนี้ก็น่าจะเกิดจาก การใช้งานนะเพื่อนนะ ใช้งานแบบไหนใช้งานคือ น้ำมันล้นเข้ามานะครับ นะครับ น้ำมันล้นเข้ามา เลยทำให้ส่วนนี้ขึ้นสนิมหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารื้อฟื้นกันครับว่า ทุกอย่างมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับเริ่มตั้งแต่การ วัดแผ่นทำความร้อนครับ ผ่านไหม ถ้าเกิดแผ่นทำความร้อนขาดนี่ถือว่าจบเลยนะเพื่อนครับ นะครับ ตอนนี้เบื้องต้น แผ่นทำความร้อนผม ไม่ขึ้นเลยนะครับนะครับ เพราะว่าแผ่นทำความร้อนเสียเนี่ยถือว่าจบเลยนะเพื่อนนะนี่ครับเบื้องต้นนะครับแผ่นทำความร้อนผม ไม่ทำงานนะเพื่อนนะก็เดี๋ยวมาวัดตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ ว่าเทอร์โมฟิวส์มันขาดหรือเปล่านะครับเพื่อนนะ ในการซ่อมหม้อนี่คือแผ่นทำความร้อนนี่ถือว่า เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เนี่ยเทอร์โมฟิวส์เส้นสีน้ำเงินนะเพื่อนนะเทอร์โมฟิวส์ตัดไม้นะครับ เทอร์โมฟิวส์เห็นไหมครับว่าเทอร์โมฟิวส์ก็ไม่ตัดนะเพื่อนครับเทอร์โมฟิวส์ยังทำงานนะครับ เทอร์โมฟิวส์ยังทำงาน กรณีแบบนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวมาวัดตัวนี้อีกทีตัวนี้ก็ใช้ได้นะเพื่อนนะ วัดลงกาวโอเค ไม่ลงกาวนะครับ ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนครับเอาละครับ กรณีแบบนี้ นะครับนี่คือแผ่นทำความร้อนนั่นด้วยนะ น้อยนะครับที่ผมซ่อมมาในน้อยฮะที่ว่า แผ่นทำความร้อน เสียนะครับน้อยน้อยมากครับ นะครับเพิ่งจะมาเจอ เคสนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรื้อฝาครอบตัวนี้ออกไปนะครับว่า แผ่นทำความร้อนเขามีปัญหา ยังไงนะครับ มีสายกาวนะครับ อันนี้เป็นตัว ยึดตัวเห็นไหมครับเพื่อนครับเวลาเขา จริงๆตัวนี้มันต้องแนบ กับชุดตัวเขาเรียกว่าอะไรมันต้องแนบอย่างนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับ ต้องแนบกับตัวแผ่นทำความร้อนนะครับ อันนี้มันไม่แนบกับแผ่นทำความร้อนเทอร์โมฟิวส์เลยไม่ตัดนะครับ ก็เลย ทำให้ตัว แผ่นทำความร้อนตัวนี้ครับไม่แน่ใจว่าขาดหรือยังนะเดี๋ยวผมจะถอดออกมาดูนะครับ เบื้องต้นวัดไม่ผ่านนะครับ กรณีวัดไม่ผ่านนี่คือ จบเลยนะเพื่อนนะ จบเคสเลยครับ หม้อตัวนี้ก็เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนครับ ซูมให้เพื่อนดูเพราะผมวัดแล้วมันไม่ผ่านนะครับก็เลย เอาเข้ามาให้เพื่อนๆดูเลยครับว่า กรณีแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับขาดหมดเลยนะครับเห็นไหมครับแผ่นทำความร้อน นี่ครับ เสียรูปนะครับเห็นไหมครับอย่างนี้ซ่อมไม่ได้นะเพื่อนๆนะ อันนี้ครับเพื่อนครับ กรณีแบบนี้นะครับ ก็จะทำอะไรไม่ได้นะเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็จะ แกะ เอาในส่วนของหม้อตัวนี้ออกไปนะเพื่อนนะครับ เพราะว่าเซตอุปกรณ์ต่างๆเขา ใช้ได้นะครับแล้วผมก็จะมีตัวสำรองอีกตัวหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนให้เขานั่นเพื่อนนะ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คงจะ เอาไปทำอะไร ลองอะไรไปก่อนนะครับเพื่อนนะครับ เก็บไปก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเลือกอีกส่วนหนึ่งครับในส่วนที่จะเอา ตัวนี้มาแทนนะครับเพราะว่าแผ่นทำความร้อนเขาจะติดมาเลยนะเพื่อนนะติดมากับตัวนี้เลยนะเพื่อนนะ เนี่ยเขาหลอมติดมาเลยนะ นี่ฮะผมงัดก็ งัดกันนี้ยัง ไม่ออกเลยนะเพื่อนนะ นี่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยครับ อันนี้กันเพื่อนครับผมก็จะเอาเจ้าตัวนี้แล้วครับมาใส่ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมเก็บไว้เป็นอะไรก็คือว่า สวิตช์เสียครับระบบข้างในเสียหมดเลยนะครับ แต่ว่าแผ่นทำความร้อนมันยังใช้งานได้ไงเพื่อนเดี๋ยวผมจะ ลองมาวัด แผ่นทำความร้อนให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อุปกรณ์อย่างอื่นเขายังโอเคนะครับ นี่นะครับเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวแกะตัวนี้ไปด้วยครับ นี่ยี่ห้อเดียวกันครับรุ่นเดียวกันนะครับ ก็โชคดีที่เก็บไว้นะครับ ไม่งั้นก็ต้องมาสกัด แล้วก็ซื้อเฉพาะแผ่นทำความร้อนมาใส่ซึ่งมันจะ ไม่คุ้มเลยนะเพื่อนนะนี่ครับ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ โอ้โหก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะรื้อ อะไรตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะ เอาอะไรตัวเครื่องแดงมาใส่นะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ พูดง่ายๆคือสลับกันเลยนะเพื่อนนะกรณีแบบนี้เหมือนเราเปลี่ยน ไส้ในอ่ะพูดง่ายๆนะเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไปเลยครับนี่ครับ พอตัวนี้เขาต่อตรงไว้นะเพื่อนนะมันก็ยังใช้ได้นะเพื่อนครับแต่ว่าเป็นต่อตรงไว้นะครับเห็นไหมครับว่าสวิตช์ไม่ผ่านนะครับเนี่ย ต่อตรงใช้งานแบบนี้เลยนะครับเพื่อน อันนี้ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็แกะ เจ้าตัวเครื่องเขียวนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ตัว เครื่องแดงนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะมาลองวัดแผ่นทำความร้อนนะเพราะว่า ไส้ในอย่างอื่นเขาใช้ได้นะครับแต่ตัวเนี้ยแผ่นความร้อนที่เก็บไว้น่าจะใช้ได้นะเพื่อนนะ เพื่อนดูนะครับ เวลาวัดแผ่นทำความร้อนนะเห็นไหมครับ ขึ้นค่าเห็นไหมครับ นะครับขึ้นค่านะครับ โอ้ ก็ถือว่า ทำงานนะฮะแผ่นทำความร้อนทำงานโอเคเลยทีนี้ผมก็จะเอาส่วนของตัว ชุด ที่อยู่ในตัวสีชมพูนี้ฮะมาใส่ครับ ถอดออกมายังไงก็ใส่อย่างนั้นแค่นั้นเองครับเพื่อนๆครับอันแรกผมจะใส่ตัว เทอร์โมสตัทนะครับ นี่เพื่อนๆครับ นะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ยึดให้แน่นครับตัวนี้สำคัญครับ นี่ครับผมก็ยึดเรียบร้อยต่อไปผมก็จะยึด ในส่วนของสายกราวนั่นเพื่อนนะสายกราว โอ้สายกราวต้องถอด body เลยนะครับเนี่ยไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะถอด ดู ว่าแผ่นทำความร้อนเขายังใส่ปิ๊งหรือว่า <laughs> ทำงานหนักเหมือนกันนะเพื่อนนะ โอ้โหนี่ก็ถือว่า ทำงานหนักพอสมควรนะครับแต่ก็ยังวัดผ่านอยู่นะครับ ก็จะใส่ตัว สายกราวนะเพื่อนนะสำคัญนะครับสายกราวนะครับเพราะว่า กระทะแบบนี้นะเพื่อนนะ แล้วก็ตรงสายเขาก็จะเป็นกาวมาแท้อยู่นะครับเพราะว่า เวลาเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ body มันอะ ถ้าเกิดเราใช้โลหะมาคนนะครับถ้าเกิดมันไม่มีกาวมันก็จะ ช็อตได้นะครับ นี่ครับผมก็ลงสายกาวแล้วก็ยึดกลับคืนที่เดิมนะครับ ก็ลำดับต่อไปนะเพื่อนนะก็ตัวนี้เป็นส่วนของชุดตัว thermofuse นะเพื่อนนะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ตัว thermofuse นี้ต้องแนบนะเพื่อนนะ อันเดิมของเขาเนี่ยมันจะไม่แนบนะเพื่อนนะ มันต้องแนบสนิทนะครับเพื่อน ถ้าเกิดของเพื่อนคนไหนที่ ซ่อมอยู่นะครับแล้วมันไม่แนบนะครับให้กดลงไปเลยนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้น แผ่นทำความร้อนตัว thermofuse เช็ค ตัวทำความร้อนถ้าเกิดมันอยู่สูงนะเพื่อนนะ ถ้าเกิดมันอยู่สูงเนี่ย ตัวความร้อนมันจะขึ้นมานะครับ thermofuse เขาก็จะมีตัวเช็ค ว่า อุณหภูมิที่เท่าไหร่แล้วเขาจะตัดนั้นเพื่อนนะถ้าเกิด มันอยู่สูงไงอย่างเจ้าตัว เก่าของเครื่องนี้มันพอมันอยู่สูงเลยมันก็ไม่ตัดนะครับปัญหานะครับ ก็ต่อไปก็เป็นตัว ในส่วนของตัว เสียบเข้าไปที่ในส่วนของตัวแผ่นทำความร้อนแล้วนะครับนี่ครับ เราเช็คดูว่านะฮะมันไม่ค่อยแน่นนะครับก็ย้ำหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวกินไฟกัน ถ้าเกิดรวมแล้วว่าก็อาจจะ spark ได้นะครับย้ำนิดนึงอันนี้ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ย้ำให้มัน คิดให้มันแน่นๆนิดนึงนะครับ โอเค คราวนี้ก็ประกอบครับเพื่อนๆ นี้ก็เสียบลงที่เดิมนะครับ เพราะว่า body มันบล็อกเดียวกันอยู่แล้วครับเพื่อนครับ เอาละครับ นี่ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ นี่ครับ <coughs> ผมก็จะลองเสียบไฟแล้วเพื่อนนะ ลองเสียบไฟดูนะครับ อยู่ในสถานะเปิดอยู่แล้วนะครับ นี่ครับผมก็เอาน้ำมาใส่หน่อยนึงนั้นเพื่อนนะเพื่อจะเทสแผ่นทำความร้อนนะครับเพราะว่า เราเช็คทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้แผ่นทำความร้อนใหม่นะครับเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดตัวเทอร์โมสตัทไม่ขาดนะครับ ระบบครบวงจรนะสวิตช์ใช้งานได้นะครับไฟเข้าปกติ ถ้าเป็นไปตาม ข้อสมมติฐานก็คือต้องใช้ได้อย่างเดียวนั่นเลยนะทีนี้ผมจะลองเสียบไฟนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เราจะเปิดนะครับนะไฟติดนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาร้อนนะครับเพื่อนครับ มา test การใช้งานเลยนะเพื่อนนะ เนี่ยอาจจะรอ นิดนึงนะครับ ดูการทำงานของเขานะครับเพื่อนจะได้เห็นว่ามันใช้งานได้นะครับเพื่อนเห็นไหมครับว่าเริ่มร้อนแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ใครที่มีหม้อลักษณะนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือโชคดีนะที่ผมมีอะไหล่เก่าๆอยู่นะครับ มีแผ่นทำความร้อนเก่าๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ผมขออนุญาตปิดนะครับนี่ครับ นะฮะ ปิดสวิตช์ แต่แผ่นทำความร้อนมันอมความร้อนอยู่มันก็จะยังทำงานอยู่นั้นเพื่อนนะ หม้อแบบนี้ เวลาเพื่อนๆใช้งานนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่ควร ที่ต้องควรระวังดีกว่านะครับเพราะว่าก็คือต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ ต้องมีน้ำเลี้ยงเขาอยู่ตลอดนะเหมือนพวกกาต้มน้ำนี่นะเพื่อนนะกาต้มน้ำก็ต้องมีน้ำเลี้ยงคือไม่ใช่แบบว่า อุ่นกับข้าวแล้วก็เทไปหมดเลยครับพอแผ่นความร้อนมันก็ยังทำงานอยู่มันก็ มันร้อนกินตัวเองนะเพื่อนนะครับมันจะร้อนกินตัวเองเขาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆต้องมีน้ำเลี้ยงอย่างน้อยๆต้องมีน้ำเลี้ยงอย่างนี้นะครับเลี้ยงแผ่นทำความร้อนให้มันหายร้อนนะครับ เหมือนกาน้ำร้อนนะครับถ้าเกิดเรา ต้มน้ำแล้วก็ เทน้ำออกหมดเลยนะความร้อนมันก็จะยังระอุอยู่แผ่นทำความร้อนยังอมความร้อนระอุอยู่ก็จะ ทำให้ซีลยาง ของกามันเสียนะครับแต่ตัวนี้มันก็คือจะกินตัวเองมันจะก่อนนะครับแผ่นทำความร้อนที่เป็นขวดความร้อนพวกนี้มันจะก่อน คือมันไม่ได้คลายความร้อนนะอย่างน้อยต้องมีน้ำในลักษณะนี้นั่นเพื่อนนะ นะครับการใช้งานนะไม่งั้นหม้อจะเสียนะครับเพื่อนนะ ความร้อนมันขึ้นอมอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับใครมีหม้อในลักษณะนี้ครับต้มผัดแกงทอดครับ การซ่อมนะครับสำหรับเคสนี้ก็คือแผ่นทำความร้อนเสียนะถ้าเกิด ไม่มีอะไรเก่าๆจะไปซื้อมา ซ่อมก็คงจะไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแผ่นทำความร้อนกับซื้อใหม่ราคาแทบจะ ใกล้เคียงกันเลยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ชั่งใจดูครับถ้าเกิดมีอะไรเหมือนผมก็ จับมาเปลี่ยนกันได้นะครับเก็บไว้เวลาอะไรเสียเราก็เก็บไว้นะครับพอเราซื้ออีกตัวหนึ่งมาแล้วก็ใช้เป็นอะไรได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆครับ ก็ชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องนะครับขอบคุณมากครับ